บรรลัยแล้ว รื้อได้ สิประกอบจังใด๋ละบาด หายแล้ว โอ้ ได้แต่ยิงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งยูทูบถอดล้างคือเขา ป๊าด โคตรสกปรกเลย พู้นน่ะ มีแต่ขี้ฝุ่น เดี๋ยวลำกล้อง อ๋อ ตะ สนิมขึ้นข้างใน สนิมขึ้น ตายห่าเลย ประกอบจังใด๋ละบาดนี้ โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวต้องเบิ่งยูทูบคือเก่าหั่นล่ะ แหม ตอนรื้อปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างม่วนเลย งานเข้า